โบสถ์เขาเป็นอย่างนี้ว่ะสวยจัง โบสถ์เขาใสๆเป็นกระจกใสๆอย่างนี้ โบสถ์เขาเก๋มากเลยอ่ะ โบสถ์เขาเก๋มากๆทุกคน เหมือนคนอยากร้องไห้ตลอดเวลาไม่รู้เป็นไร ด้านในเป็นกระจกหมดเลย สวย มันเป็นการดูของจริงที่ อันนี้เป็นจำลองเขาว่าเป็นจำลอง โอ้ยดีใจจังเลยในที่สุดเราก็ได้มา ไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะได้มาเองอ่ะ บ้านอะไรอ่ะ ไปอ่านกันป้าย บ้านอะไร อนุรักษ์ เรือนอนุรักษ์ เรือนอนุรักษ์ เลิศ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  เขาอยู่เป็นอย่างนี้อันนี้คือไปยกมา บ้านพักของซิสเตอร์บุญกราศี สมัยโบราณเขาอยู่เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ บุญราศีนะ เข้าไปดู ด้านใน
เย็นมาก
ด้านในด้านใน ไป อิ่มเอมสุดๆละ อัครสังฆมณฑลท่าแร่ถึงหนองแสง 2025 5 วัดก็คือ อันเนี้ยท่าแร่เราไปมาแล้ว แต่ว่าไม่มีที่จันทร์ว่ะ มรณสักขี วัดคิสซาช้างมิ่ง สกลนครมุกดาหารนครพนม อ๋อไม่มีที่จันทร์เนาะ ไปดีกว่า ไปนู่นไปนู่นไปนู่น ข้ามถนนไปป่าช้ากันนะ ขออนุญาตทุกท่านนะครับ ท่านฟังอยู่ตรงไหนเนาะ อ๋อนี่ นี่ นี่ ของจริงอยู่ตรงนี้ ของจริงอยู่ตรงนี้
Later.
สวัสดีทุกคนและนี่ก็คือเที่ยวแถวบ้านในโครงการต่อไปของเรา เรามาอยู่ที่นาแกนะครับมาพระธาตุศรีคูณเพราะว่าเป็นพระธาตุประจำวันอังคาร จริงๆพระธาตุประจำวันมันมีหมด8พระธาตุนะครับ หนึ่งในพระธาตุพนมที่เราไปมาแล้วเมื่อกี้แต่ไม่ได้ถ่ายและนี่คืออันที่สองคือพระธาตุศรีคูณซึ่งเป็นพระธาตุประจำวัน อังคารนั่นเอง
ค่ะ
ไป
พญานาค
เข้าไปดูด้านในกันดีกว่าประจำวันอังคารเนี่ยเดินมาถึงก็เจอพระนอนเลยจ้ะ
เย่
พระธาตุศรีคูณนะครับพระธาตุประจำวันอังคารองค์จะเล็กกว่า องค์ปฐมของพระธาตุก็คือ พระประจำวันอาทิตย์ คือพระพนมนั่นเอง เห็นไหมก็จะมี
ดอกบัว
รายชื่อพระธาตุทั้งหมด
กลับบ้าน
8พระธาตุนั่นคือพุธกลางวันและก็พุธกลางคืนด้วยนะครับ
คนละชุดครับ
ไปอันนี้พระธาตุประจำวันอังคารครับ เอาดอกอะไร ไหน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานของเรา
ใช่เพราะว่าเราเป็นผู้มักมากใน
กาม อันไหนอะ
เกินไปไม่ให้
มานี่เดี๋ยวค่อยทำบุญเอง ประจำของค่อยนะ
ไปดีกว่าไปด้วยกันกับพี่เป้ อ้อเราเกิดวันพฤหัส
ก็บางตัวก็ไหว้นี่ก็ได้ครับ มันมีเพียงจริง
ไม่เสียง
แล้ววางไว้ตรงไหน นี่ เส้นวาง โอเคโอเคเส้น
วันอังคารเหรอครับเนี่ย ใช่ไหมอ้วน วันอังคาร พาลุงอ้วนมาไหว้พระประจำพระธาตุประจำวันเกิด นี่มาจากจันทบุรีเลยนะครับ เพื่อมาไหว้เป็นสิริมงคล
แต่วันนี้เพิ่มมาดูใบเสมา
เป็นสิริมงคล ถอดรองเท้าด้วยเด้อ